ตัวนี้ทุเรียนนี่
เฮาไปไทยหอบก่อนนี่ เอฟ ซี ฝากอ่ากกหมักซีดาอยู่ไทยเอิ้นหมักหยัง
กับมักธิดากันล่ะ
บ่หมักซีดา
มักธิดามักฝรั่งใช้ขยะนี่บ่
หมักฝรั่ง นี่ขอบมกขอบใจเด้อสิได้ซิมหมากฝรั่งไทยแล้วนี่ หมากซีดาบ้านเฮากะ นี่ เป็นหมากแล้ว
อันนี้พวกมันที่ดาเจ้าก็ดี
พอเฒ่ามันบ่หล่นดอกติเนาะ
ฮะ
กะสมุด สิได้กินเป็นหมากอยู่บ่
โอ้ มันก็ต้นมันก็น้อยล้นน้อยบ่ล้นเนาะ
เด้น้องเคยมาแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
คิดฮอดหลายสบายดี
นี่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 
ผงไอ้ผงผงตัวว่า
จะมาเบิ่งน้องเคยเจ้านี่
ฮะ
เห็นแล้วบ่
คุณพ่อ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 
<laughs>
คุณพ่อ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 โอ้
น้องเคย
ดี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 
เน่
เอ
<laughs>
อ
ไข่มดแดงเรา ซื้อลายไปได้แม่นี่ค่ะ
สามแสน
สามแสนห้า
แม่นเลยโลนึงสามแสนได้โลไป
โลหนึ่งสามแสนโอ้อันนี้โลหนึ่งเลยเป็นบ่นี่
บ่โลไปนะ
โลไป อ่าไข่มดแดงโลหนึ่งสามแสนกว่าถืออยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทป้าเฮาเป็นเจ้าของบ่อกุ้งเด้อทุกคน ใหญ่จริงๆ
คนมาหนังสือหนังสือขาวเห็นเขียนหนังสือขาวมา
ใหญ่มาก โกยโกย ยำหนาหนาลงมา <laughs> ฮอดใช่ไหม
มันคง
ฮอดเมืองคงแล้ว
มันคงแล้ว
เจ เราไม่ได้เห็นหน้ากันสองอาทิตย์
แป๊บเดียว
บ่ขึ้นฮอดเฮาบ่
กินฮอด
คิดฮอดแล้วโดดกอดเด้อมาเลยกะ
โดด
สิพาเยี่ยมส้มเยี่ยมส้มเลยบ่
เยี่ยมแล้ว
ยำยัง
เยี่ยมส้มเลยบ่
อ่า
ไปบ่ไปเบิ่งไข่มดแดง
ฮะ
เอา
ไปว่าไข่มดแดง
ไปบ่ นี่นะนี่ทางหน้านี่ เพิ่นลงไปถ่ายเบ้าแล้วเพิ่นไปแย่เบิ่งว่าโอ้มีไข่มดแดงเพิ่นวะ
เอามีบ่อึดแล้วเนาะมันมีเต็มหมดเลยอยู่แถวนี่เนาะ
บ่อึดได้อยู่นี่
บ่ โอ้ย
พ่อใหญ่ซอซอแมันบ่ซื่อ
สอ
นอนนี่จักคน
จ้าคนครอบครัวเพิ่นสี่คนเพิ่นจะนอนนี่
สี่คนนอนนี่
ลูกเพิ่น
<laughs> เย็นบ่อยู่ไทยบ่เย็นหวะ
อยู่ไทยเย็นแต่ว่าเนี่ยมันเพิ่งเย็นมาสองสามเดือน
โอ้ อยู่ได้นอนได้เนาะ
จ้านอนได้
<laughs> สบายเลยแหละ
บ่บ่นอนได้คืนนี้บ่นอนเด้อ
เนาะแจ้งเนาะแจ้งเนาะ
ก็ได้กินแล้ว ถ้านอนแจ้งเด้ เขาสิปาร์ตี้บ่
กระเทินมาแล้วก็ บ่รับบ่นอนเลยนะเนาะ
อ่าบ่นอนบางจะได้กูกระตายจัง
<laughs> ไปย่างไปเบิ่งเลยบ่อยู่ลุม
ฮะ
กินยาหยังอ่ะนะฮะ
ไปลงครัวบอกไป
จะเป็นหยัง
ยายังกินยายัง เออต้องกินแหละบำรุง
ยาอีสัง
ไปก่อนเลย
จะได้เมื่อยเด้อ
กินยาบำรุงหัวใจ
ใครเป็นหยังก็กินยาบำรุง อยากไปเบิ่งว่ากกยางเฮา
ฮะ
ต้นยางอยากเห็นบ่
ว้ายศูนย์ก็บ้านเขาเองครับคุณ
<laughs> อยากว่าอยากเห็นน้องได้เห็นแล้วบ่น้องลงยางไปเบิ่งแล้วบ่
ใช่
ได้นี่ยางลง
นี่นะ
บรรยากาศดีได้อยู่หลุม
บ่
ไปลงไปเบิ่งไปสิพาไป
คือบ่ไปเบิ่งสวนพอเฒ่าทั้งหลังผู้มันครัวผู้
ใช่
มันครัวจักน้อยไปไปเบิ่งห้างไข่มดแดงก่อน
เออเดี๋ยวไปหรอก
พาลุงพาไปเอาพาลุงไปเออฮะ
ไป เจ้าว่าว่า
พาลุงขี่เจ็ตสกี
เจ้าอยากเห็นห้างไข่มดแดง
ฮะ บ่
จะไปตีเบิ่งเด้อ
ใส่อยู่ใส่
เขาเลี้ยงเอานี่
อยู่ใส่
ทั้งหนานี่นี่
มีต้นเดียวนี่นะ
แม่โอ้ยหลายต้นแต่ว่ากกนี่ก็เลี้ยง
โอ้ เอ้
มันไปแน่แหละเนี่ยให้เราเบิ่ง้
ย โอ มีใครวะเนี่ย โอ้เลี้ยงไว้นี่นะ
มีแล้วก็ เห็นบ่แม่นี่เห็นบ่บักหลายๆหนึ่ง
โอ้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 
แต่ว่าอันนี้หันห้างใหม่นี่สองห้างห้างใหม่
โอ้ยมันเป็นใครเหรอคำนี้
อยู่เทิงพุ่นไข่หัน
โอ้ยอย่าเห็นมันเถอะมายืมคน
แล้วก็เจ้าว่าเจ้าอยากเห็นหักบ่ให้กินดอกให้มาเบิ่ง
เออ ว้าย
<laughs> ให้เบิ่งบ่ให้กินดอก
เออ
แนวกินหาซื้อเอาอันนี้ให้มันอยู่ธรรมชาติซะ
อืม
เย็นบ่หนาวบ่
เย็นแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้นี่บ่สระน้ำ
แม่นเฮาขี่เจ็ตสกีขี่เรือพายเรืออยู่นี่เบิดนี่
บ่
แม่น เจ้าเห็นแต่ในรูปบ่
เห็นแต่รูปแล้ว
<laughs> ไปเบิ่งสวนผักพ่อเฒ่าบ่
อืม ใช่
อยู่ทางหลังนี่
เอ้า
เรือนครัว
เอาแล้วมาซื้อโดนโลวะ
ซื้อหยัง
ซื้อที่อยู่นี่
โอ้ได้สี่ห้าปีแล้ว
เนาะ
สี่ห้าปีแล้ว
เด็ก
นี่
โอ้ทุเรียนปลูกอยู่ไม่กินที่นี่
กกทุเรียนซะบัดนี้
ทุเรียนนี่
เฮาบ่ฮู้ได้ฮะ
ตัวนี้มังคุดนี่
มังคุด
เอาไปเกิดดูสิจะบ่รู้
บ่เฮาบ่ฮู้เรื่องกกไม้กกหยัง
ตัวนี้มังคุด ตัวนี้ทุเรียนนี่
เฮาไปไทยหอบก่อนนี่ เอฟ ซี ฝากอ่ากกหมากซีดาอยู่ไทยเอิ้นหมากหยัง
กับมักสีดากันล่ะ
บ่หมากซีดา
มักสีดามักฝรั่งใส่ขยะเอาอีบ่
หมากฝรั่ง ถิ่มบ่ถิ่มหาก็ได้ เป็นเลยได้เป็นหมากเลยได้
เป็นแล้วแหละแต่ว่าก็เอิ้นมัก
โอ้ยคือติดกันแถนอสองคนนี้
สีดา
ให้เบิ่งเด้
โอ
นี่ยางเขาทางนี้
้ดอกติ้ว
ยางเขาทางนี้
นี่บ่
พาพ่อเฒ่าเลาะก่อน
โอ
บ่นพ่อเฒ่าลุงพาลุงเลาะก่อน
้
นี่พ่อเฒ่าเซาะพ่อเฒ่าเป็นมาได้นี่ฮะพ่อเฒ่าเห็ดนี่ปกติมันเป็นหญ้าส่วนมันหญ้ามันอย่างนะ
เออ
ระวังทอ อันนี้ก็ระวังสายไฟ
โอ้ไฟไฟฟ้าไม่ใส่เลยนี่
นี่ดีหมอน้ำ
ฮะต่อไม่ใส่
มาแต่ในบ้านนี่แหละ
ฮะ
ดี
ไฟฟ้ามาจากในบ้านนี่บ่ โอ
<laughs> เลาะเบิ้งสวน
้
นี่น้ำก็ใส่อยู่นี่เลยนี่คือ
คักบ่
เออใส่น้ำมันนี่
อยากยังน้ำนี่ นี่ ปั๊มขึ้นมันเต็มอ่างอยู่
จอบาดาล
เออ
แม่น้ำบาดาล
จอบาดาล เลิกลงสี่สิบเมตร
บ่ โอ้ดีเลยนี่ นี่บ่ที่จางนี่เป็นบ่
แม่นวัดคนที่แม่นวัด
แม่นเบิด
อ่า
พูดฟังเบื้องนั้นก็แม่นวัดพูด
ทางนี้ล่ะ
หกเฮกตาร์แม่นเบิด
แปดเก้าเฮกตาร์สิหกที่ไหนอีก
หกบ่เก้าบ่
พูดแม่นวัดฟ้าดงพงไผ่นี่แม่นว
โอ้ โอั
ดพูดพูดพูด้
จักไรเหรอ
พูดพูดเก้าบ่จักอะไรแล้วเฮกตาร์หนึ่งหกหกไร่ครึ่ง
บ่
เฮกตาร์หนึ่งหกไร่ครึ่ง
บ่
เก้าหกห้าห้าสิบสี่
มี มีมีแมงกิโนนบ่นี่
มีเบิร์ดคะแนนอยากหานั่น
คันที่ว่าเราเมาเป็นไรมันก็ห้าสิบกว่าไร่พุ่นดิ
โอ้
อืมแม่นวัดตรงไหนตรงหน้าพูดพูด
โอ้
สัตว์ป่าก็มีได้คันเจ้าหาเป็น
ฮะ
เจ้าว่าเจ้าอยากกินหยังเกาะ
หอยลาบาง
บ่เฒ่าอิหยังบาง
บ่มีละอยู่นี่
บ่มีบ่ตลาดแรงเด้ อยู่ตลาด
ตลาดมีบ่
ตอนไหนก็บ่มีอยู่แถวนี้
มีคันตอนเช้า
บ่
คันบ่ไปรักษาเอา
บ่ แตว
หอมปี
เออเจ้าว่าจะสิไปปากซองละห้าน้ำปากซองละห้าน้ำมันไกลรักษาสิบหามันมีตลาดป่าอยู่
เออ บ่
มีหอดงูสิงงูหยัง
โอ้ กูสิงบ่เอาหรอก
บ่กินบ่
กินอยู่แต่ก่อน
จะเศร้าแล้วบ่
กินอยู่แต่ก่อนแต่ก่อนกินอยู่
มามาเบิ่งฮะ เออไปเบิ่งมันหมักฝรั่งเฮาแน่
แต่ก่อนกินอยู่กูบ่กินกูสิง
เอฟ ซี เฮาฝากมาให้ปลูกหั่นน่ะ
โอ้ยมันเป็นดอกบ่ล่ะ
เป็นดอกเลยบ่
ยัง
หมากฝรั่ง
หมักฝรั่งหมักซีดา
บ่เด้
ทุกคนเฮาสิพาไปเบิ่งหมักซีดาเฮาเด้อที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เฮาปลูก ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ ที่ฝากมาให้พ่อเฒ่าปลูกตอนนี้หันติดแล้วเป็นแล้ว
ฮัลโหลโซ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 แซ่บเวอร์เป็นงัวเถิงว่าโซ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 
อันนี้คือ
เชฟบินมาเอง
เจ้าของแบรนด์แซฟเวอร์ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าอยากได้แจ่วพันปลาไปขายต่อ
หายห่วง ตอนนี้ยังไม่ว่างตอนนี้ยังไม่ว่าง
ไม่ว่างเหรอ
ไม่ว่างจะทำให้
ขายดิบขายดีนะ นี่เด้ทุกคนเป็นละเด้อ หมากซีดาหรือว่าหมากฝรั่ง เป็นหมากแล้วนี่อันนี้ยังว่าเป็นหน่อยเด้ตัวใหญ่ก็มีได้นี่ อันนี้ก๊กที่หนึ่งพ่อเฒ่าปลูกแยกกันหลายก๊ก หลายบ่อนก๊กที่หนึ่งแซกก๊กที่สอง นี่ต้นนี้เป็นหมากคักนี่
แน่มาปลูก
นี่ขอบมกขอบใจเด้อสิได้ซิมหมากฝรั่งไทยแล้วนี่ หมากซีดาบ้านเฮากะ
คอยตัดไปเครื่องมันน้อย
นี่ เป็นหมากแล้ว
อันนี้พวกมันที่ดาวเจ้าก็ดี
พ่อเฒ่ามันบ่หล่นดอกตี้เนาะ
ฮะ
กะสมุด สิได้กินเป็นหมากอยู่บ่
โอ้ มันก็ต้นมันก็น้อยล้นน้อยบ่ล้นเนาะ
สิได้กินเป็นหมากอยู่บ่อีกสองเดือน
ไว้
เด้สี่กก
เขาก็มีแต่สีแล้วมันตอนตอนมา
นี่ดิ
อันนี้อันนี้ตามมาจากเมืองไทย
หมากคักอะไร
มาจากกรุงเทพตัวนี้
บ่อึด
เอามาแต่เมืองไทย
บ่อึดเด้นี่
โดย พันจักพันหยังเฮาบ่ฮู้
มันเป็นดอกเป็นหมากเลยนี่แหละ
เปลี่ยนแล้วเนาะตอนเอาเนาะ
เพิ่นฝากมาให้
ทาบกิ้งเอา
เพิ่นหักเพิ่นแพงซำได้เนาะเอามาให้พ่อเฒ่าปลูก
ตัดตัด
ให้มีอยู่บ้านสวนก็เป็นเซย
นี่นี่ตัวนี้ก็ทาบมันก็ได้ดิตัดพันธุ์มาทาบเลยเคยทาบอยู่บ่ทาบกิ้ง
พอพอกับลูกวะนี่
เฮ้ย
จะมันคือกันเนาะคืออ้ายกับน้องนี่
นี่จะซื้อเอาแหละมันมีคุย
ไปไปเบิ่งสุเพิ่นเห็นยังกิน คลิปนี้ก็คือจะพาพี่น้องเพิ่นมาเลาะเบิ่งบ้านสวนแล้วก็เห็ดอยู่เห็ดกินซอยกันทำอะไรคะอยู่ตรงนี้
แกะกุ้งค่ะ
แกะกุ้งกุ้งยังยังกุ้งอันนี้กุ้งที่เขาเอามาเป็นบ่อันนี้เขาห้องกุ้งยังแม่
กุ้งขาว
กุ้งขาว กุ้งแซ่บ๊วยตั้งหาวกุ้งแซ่บ๊วย
มันก็คล้ายๆอันนี้แหละ
โอ้แต่มันจะใหญ่กว่านี้บ่แต่มันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
มีอันนี้มันไซส์ตัวเล็กลูกมันไซส์ตัวเล็ก
ไซส์ตัวเล็ก
อันนี้มันไซส์ร้อยตัว
อ๋อโดย
อันนี้มันไซส์ร้อยตัว
เฉพาะกุ้ง มาเบิ่งกุ้งใหญ่เฮาอันเดียวกันกับกุ้งแม่น้ำบ่เขาเอาแบบไปเผาไปยังนี่อ้าใหญ่คักอะไรทุกคนอ๋อพิลึกพิล่ำ
เออ
อันนี้ห้องไซส์ยังเนี่ยไซส์เบอร์มันมีเบอร์บ่อันนี้เบอร์ยังใหญ่สุดบ่นี่เรือมีใหญ่กว่านี้อีก
มันก็ใหญ่กว่านี้แหละ
ใหญ่แบบนี้เลยเนาะ
อันนี้มันก็ไซส์ใหญ่สุดที่ซื้อมา
อ่ากินได้อยู่บ่เจ้าฮะ
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
สดสดๆเลย
อ่ะย่างเผาเป็นบ่
เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดดอกเฮาสิล้างก่อน อันนี้คือสดๆ เอามาจากบ่อแล้วก็นอกน้ำแข็ง โดยที่บ่ต้องผ่านล้างนั่นล้างนี่แซ่นั่นแซ่นี่มา ใหญ่มากสามสิบกว่ากิโล แล้วก็มีกุ้งนี่พร้อม <laughs> น้องตัวเล็กตัวเนี้ย
สาวคนมานี่เด็ก
ใหญ่มากเลย
ลูกสาวหล่าเพิ่นได้นี่ฮะลูกสาวหล่านี่มีอ่านข้ามบ่ข้าม
อร่อยเด้อเผ็ดดีนะเป็นคนสุรสใส่อะไรลูก
มันเห็นยังลิศเธอจะทำอะไร อันนี้คืออหย่างเสร็จเพิ่นสิเห็นหยังเมนูหยัง
เมนูมาใส่ให้ให้หมกคนอันนี้มันออกจากกัน
น้ำพริกเผาเพิ่นสิแจ่วหรือเห็ดต้มยำกุ้งเนาะ
เนี่ยเพิ่นเอากุ้งมานี่โตบักใหญ่บักใหญ่นี่เพิ่นเอากุ้งมานี่นะ
เดี๋ยวเราสิจับกล้องก่อน
กุ้งมาสามสิบโล โตบักใหญ่บักใหญ่มึงกว่าผู้
ให้เบิ่งว่ากุ้งใหญ่ส่ำใด
โตบักใหญ่มึงกว่าผู้ สองสามมือ ประมาณสามมือ อาจจะวันจันทร์อังคารพูดแหละแม่
ป้าเฮาเป็นเจ้าของบ่อกุ้งเด้อทุกคน ใหญ่จริง
หนังสือขาวเขียนหนังสือขาวมา
ๆใหญ่มากเลย อลินมาพี่มาจับน้ำกันอะไรกันสิไทยขึ้นหน้าปก
เอาเอาเอา
โทษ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 
ก้อยก้อยซื้อว่าก้อย
ใหญ่มาก โกดโกด ยำหนาหนาลงมา ข้าวเสียเห็นนะเนาะ ผ่า ผ่าหัวแบบจะผิดกุ้งแม่น้ำค่ะนะทุกคน เห็ดแบบกุ้งแม่น้ำ เผา ใส่ชีสอ้า แต่เราบ่มีชีสดอก เดี๋ยวเราสีส่วน สาวน้อยส่วนเจขาวมาเนาะ
มันจะได้มากูเองอันนี้เดียวเลย
ทั้งกันนะคะ
ไข่บ่ได้ดีใจบ่ได้หัวบ่ได้
บ้า โอ้ยไอ้เขียวไปใส่ไอ้เขียวไปใส่
คนได้ลมกับหมู่บ่
เขียวมันอยู่ปากซองมาเลย
ลมกับหมู่กับคู่
เฮ้ย
มาเด้อ
ไอ้ไอ้เขียวน่ะ อ้าวแมนบ่แมนบ่
โอ้ย
มาเลยเข้ามาคราวเดียวหนึ่ง
ชั่วโมงครึ่งพอ
ยังบ่ได้เห็นน้องเคยเนาะ
ไม่ไงยังยังอยู่ไม่ไงอ่ะ
โอ้ยเสียไปโดน
โอ้ไม่ไงเสียเลย
อันนี้เศษหยังกุ้งใส่น้ำปลาบ่
ส้มตำกุ้งสด
โอ้ตำกุ้งสด เราอยากกินจังเลย ส่วนร้านอยู่ลาวหั่นหกหนึ่งประมาณ สองร้อยกว่าบาท มีกุ้งประมาณสิบกว่าโตนี่แหละ
บอกตีไปเลย
โอ้ยอันนี้จะได้กินสดๆเลย
นี่ไงนี่ไงฝีมือนี่เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
สาวไทยสิตำสกินบ่ รสชาติรสชาติแบบใดเอาอยู่ฝั่งไทย
แซ่บ
เผ็ด เผ็ดสมหวานนัวบ่
บ่หู
อ่ะ
แซ่บ
เป็นนัวใส่จักบวง
ผงชูรส
ผงชูรสอะ
มีเท่าไหร่นะก่อนว่ามีเท่าไหร่
อยู่ลาวเอิ้นแป้งนัว
แป้งนัว
แป้งนัวอยู่ไทยเอิ้นผงชูรส
ไม่ใช่อยู่บ้านก็เรียกผงนัว
ผงนัว
ผงอร่อย
อ๋อผงนัว แม่นแม่นผงผงนัวแหละเคยได้ยินอยู่ ใครจะเป็นเจ้ามือตำส้มตำ
นี่กิโลเกือบพันบาทก็ได้อยู่พี่
เด้น้องเคยมาแล้ว
คิดทอดหลายสบายดี
นี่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  จะมาเบิ่งน้องเคยเจ้านี่
ฮะ
เห็นแล้วบ่
คุณพ่อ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  คุณพ่อ
น้องเคย
โอ้ ดีดีดี
แน่
เอ
หล่อดิ
แม่บอกไว้ตั้งเง่าซื่อๆดิ
ใช่ก่อน
เปลี่ยนมาตาถาวรเนี่ย
แม่เนาะ
เออมาที่เรากำลังมา มาตุ่มโฮมกันอยู่มาน้องมา มามาน้องมา
ก็คือต้มซุปไป
เดี๋ยวเราสิมาถามเซฟเนาะเซฟเสร็จเมนูยังไง เซฟกระทะไหมคะ เซฟกระทะไหม
เมนูจุ้งจุ้ง
คุณจะทำอะไรเนี่ย
จุ้งลอย
จุ้งถังเหรอ
ไม่ใช่จุ้งจุ้งลอยถังจุ้งลอยหม้อ
จุ้งลอยหม้อเหรอ
จุ้งลอยหม้อ
อันนี้มาฮอดเมื่อวานเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายคลิปเนาะอยู่ซอกอเมตตี้
แม่นแล้วคาคาคา
เย้ดีใจเว้ย ระบาวมา
แช่
ได้กินแซ่บ
เตรียมล้างท้อง
เจ็บล้างท้องย้อนว่า ลงท้องเจ็บท้องวะ
บอกเอาอันซาอาริต้ามากินก่อนไปยังว่าเขียนเข้าออกก่อนแล้วกินกุ้งใส่ไหม
ล้างท้อง
สามสิบโลพุ่น
ล้างท้องแล้วก็เอาแต่กุ้งเข่า
เออเสียดายเลย
ไปไปไปแซ่ไปแซ่นะ แซ่ใส่คูณสองซอง
อันนี้เมนูยังจะเห็นนี่
กุ้งเอ้ยกุ้งอบแม่น้ำ
อบแม่น้ำใส่ยังแน่นี่
ใส่หลายแนว
หลายเนี่ย
ใส่ใจ
หลักๆก็คือต้องเป็นนัว
แล้วก็คือเป็นนัว
ขาดว่าอะไรบอก
แล้วหลักคือเป็นนัวอันลองลองลองกับเป็นนัวอีก
ทงหนึ่งเลยประจักษ์
นะแล้วมามาตอนไหนเป็นนัวขาดตลาดเลยดูเห็นบ่มีเล็กบ่มีบ่ขาย
เป็นนัวเฮือนเบิดเลยนะ
ขายกับบ่มีแล้วเลย ถ้าอยู่หลักเอามาแจกกิลิน
แซ่บ แกกินลิมพวกเขาเลยจำเกลือจำยังเจ้าจำเป็นนัวบ่
แจกกิลินบางนังกับแจกกิลิน
สมพ่อนะ
ผมล่นไปลงไป
สมพ่อแล้วนี่เปิกไปเนี่ย ทั้งหลุมหล่นบ่เลยประจักษ์ค้นขานะ
พ่อยางกุ้งนี่มันไผ่ดัง
เน่พะเท้า
กำลังกำลังพอ
เอาไผ่เอาทานใส่หรอ
ปลาโต้ไข่มดแดง ไข่มดแดงเรา ซื้อลายไปได้แม่นี่ค่ะ สามแสนห้า
แม่นเลยโลนึงสามแสนได้โลไป
โลหนึ่งสามแสน โอ้ อันนี้โลหนึ่งเลยเป็นบ่นี่
บ่โลไปนะ
โลไป ไข่มดแดง โลหนึ่งสามแสนกว่าถูกอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทต่อโลหนึ่ง
บอกผมมา
มาบ่ได้ไผสิให้อาหารกุ้งล่ะคะ ให้แต่หวานอาหารแล้วเขาก็บ่ค่อย
บ่มีผู้ให้อาหารกุ้งเพิ่น
นั่งรถโดนบ่ได้เวียนหัวคนน่ะบ่ค่อยสบายเขาก็โรงพยาบาล
มีแต่สิไปหาเราอยู่พุ่นเอาเนาะ
นี่เด้หลานน่ะเก่งหลายเก่งหลายหลายหลานอาริตา
อีกสี่เดือนเราสิไปเอากุ้งเราขึ้น
เอาไปเลยไปเลยลุยเลยนะลงขี่โคลนเลย
เฮาบ่ย่าน
เออบ่ยานไปเลยจัดให้จัดให้ได้อีป้าสิส่งข่าว
สายสายเหยียบก็พอกันดีใจ
เดี๋ยวอีป้าสิส่งข่าวเราต้องจับกลางคืนเลยลูก
โดย
กลางคืนเด้
อยากเห็นอยาก
เอาไปเลย
อยากเห็นอยากเบิ่ง
ไปเลย
อยากไปลอง
สวัสดีค่ะ
อ้าวสบายดี
สบายดีค่ะสบายดี
นั่นละคนทุกห้อง
อ๋อสบายดี
มันน้อย
ผู้นี้ผู้เอื้อย
นี่
ผู้กลาง
ผู้เอื้อยคนน้อยเนาะ
ผู้กลาง
ผู้กลางนี่
ผู้ใหญ่ใหญ่บ่มาค่าลูกน้อย
อ้าวเออหมายว่าได้เคยแล้ว
ไปแล้ว
ได้เบิดทุกคนแล้วยังเอ้ยนี่ท่านได้แต่ง
ไปเด้อไปเด้อไปไปเด้อ
ปีได้แล้ว
บ่ฮู้
ฮะ ไปเด้อยังบ่ฮู้
ไปเด้อยังบ่ฮู้ขอเวลาสร้างตัวหน่อย
คันคันเฮ็ด
จะไปสุดก่อนนี่กับพ่อคนบ่
บ่พ่อแต่
ห่างไกลกัน
ปลาค
ไกลเลยไกลไกลซ้ำกันกับ
ำเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บุรีรัมย์แต่ว่าเฮาก็ไปบุรีรัมย์นำเฮาบ่ฮู้เพิ่นตอนนั้นค่ะ
อันนี้มันอยู่กึ่งกลางนางรองไง
อยู่กลางอันนี้เนาะ
กึ่งกลาง
ใกล้บ่จากจากเดินเดินบ้านนั่น
เป็นเป็นเป็น
เดินสนามกีฬาใหญ่บุรีรัมย์
เอา บ่บ่ไกลดาราจังหวัดของลุงเลยอยู่นั่น
จะอยู่หันเลยบ่
จังหวัด
บ่บ่บ่
เป็นจังหวัด
นางรองอีกมันต้องลบมาทางนี้
เข้าใจ
เอานางรองหนอง
จักกิโลเมตรนะ
กี
จักจักเม็ดเอา
จักกิโลเมตร
จักลัก
ครับบ่ถือ
เจ็ดสิบลักเจ็ดสิบลักห่างจากบ่อนที่เฮาไปนอน
เจ็ดสิบโลรักเขาก็บอกเข้าใจ
เออแม่นแม่น
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลเจ็ดกิโล
กับบ่ใกล้แป๊บเดียว เพราะว่าถนนอยู่ไทยมันง่าย
โลคนละ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบโล
มันแม่นบ่ล่ะบุรีรัมย์มันแม่นบ่เด็ดได้ตั้งอันนี้บ่บ่
เจ็ดโลแปดโลบ่แม่นเนาะเจ็ดสิบกิโลเมตร
เราตื่นเต้น
ตั้งอันนี้บ่พี่หน่อย ตั้งไอไอเดี๋ยวตั้งไอไอรถอันนี้มาบ่
อะไรนะ
ไอ้บุบุรีรัมย์ไปหาบ้านเขาจักจักกิโลอะ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้ากิโล
เนี่ยเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าคุณเนาะ
เก้าสิบห้ากับชั่วโมงนึง
บ่ให้รถมันติดได้ดิรถติดไฟแดงดิ
รถติดบอบอดเจ้าก็อยู่กะ
รถติด
โอ้มันเป็นเมืองบุรีรัมย์เมืองใหญ่เนาะ
มันมันจะควัน
เพราะว่ามันต้องเที่ยวเวลาเลย
มัน มันจะควันอันนี้ควันน้องควัน
แก้ไงบ่ล่ะ
มาหาน้องกีแต่มันอยู่กึ่งกลางไง
ว่ามันเลือดจะตินี่
ลุงมานะ
อ้าจะได้กินกุ้งเนาะดีใจบ่เมษาดีใจบ่แก้วตา กุ้งตัวใหญ่ได้หั่น
พอพวกอยู่เทพอยู่จังหวัดตานี่สะดุ้งที่อยู่ที่หลัง
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อ่ะคือใส่ขกหน่อยแท้
เฮ้ยจังที่ลำจังได้แย่งกันกินเดี๋ยวเขาใส่กุ้ง
น้ำสิซิมสิซิมซีมือสาวฝั่งไทย
แซ่บ ก็เข้มข้นแห้งอะไรบางกันเด้อ
มันเฮาเฮาเอิ้นเจ้าเฮาต้องเอิ้นจังได
เอิญเอิญพี่
พี่บ่
พี่แหละเนาะพี่แหละ
แม่นบ่เอื้อยเนาะ ต้องเอิ้นเอื้อยเนาะบ่แม่นบ่แม่นน้าสาวน้าบ่าวเพราะว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องกัน เอื้อย เอื้อยหน่อยหน่อยบ่หรือน้อย
หน่อย
หน่อย นิดหน่อย เอื้อยหน่อย
เออนิดหน่อย
นิดหน่อย
เอื้อยหน่อย คือกันกับพี่หวานเลย เนาะคือพี่หวาน
กุ้งล่างน้ำก่อนด้วยกุ้ง
เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดซอยนะทุกคนหรือว่าสิมาซิมซะ <laughs> จะไปเฮ็ดหยังแม่นี่
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม เอาไปอบ เอาไปอบบ่ล้างอีกบ่
ไม่ต้อง
สดๆเลยเพราะว่า
ล้างไงก่อนที่เอามาเนี่ย
ก่อนเอามาก็ล้างหลายรอบแม่นบ่
ล้างแล้ว
แต่เราเอามาหนอกน้ำแข็งซื่อ
ใช่เอามาเทแล้วก็เอาใส่น้ำแข็ง
โดย โอ้มา ไปสิเอาหยัง
ล่างไหม
โอ้ยข้างหลัง
บัตเชิญนะคะอย่าลืมเด้อ
โอเค เออลืมว่าสิไปยายบัตรเซิร์นอยู่นอกเนาะ
อันนี้เอาไปย่างบ่
ต้มไงเป็นว่าต้มต้มก่อนถ้าย่างมันจะได้กินสา
ไอ้คำซีเราฝากยายบัตรซองบัตรเซิร์นพี่น้องเรา อยู่ดงเห็น เดี๋ยวเราสิออกไปฝากบัตรเซิร์นก่อนเนาะเราก็ลืมเลยได้เนี่ยค่ะอลิสบ่ว่าเพราะว่าดองมันเป็นมืออื่นเลยนี่ ปลา ตาแซ่บบลี แม่นปลาสัมภามือแสนหา บ้านเองกับแสนหา
บ่แม่นมาเด้งนะตำรวจแขวงนะมานะ
แต่ว่าแต่ว่าอัน บอกเขาตั้งเนาะบ้านเอง
อ่ะ พี่ก็ได้
เดี๋ยวเราไปยายบัตรเซิร์นก่อน
ก็ได้เอา
ปลา บุฟเฟ่บุฟเฟ่มื้อนี้ฮัน บุฟเฟ่ให้กินฟรี <laughs> งัวเข่าแล้วเพอแป๊บเดียวหนึ่งนี่ เฮ้ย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  อย่าไปทางนั้นเลย ตายแหละเดี๋ยวสิโทรบอกอลัน มาไหลก่อน พอออกไปส่งบัตรเซินเนาะเพราะว่าคำซีผลฝาก จะเขาสิอยู่บ่มื้อนี้หัน คน เหตุงานดองจะเป็นหลาย บัตรเซิน อ่ะไอ้นก บัตรเซินไอ้คำซีน้องไอ้คำซีมืออื่นเพิ่นฝากน้ำเฮามา ไอ้เพิ่งมาฮอดไซละเนาะเพิ่นเดินทางมามื้อนี้ ถึงไหนแล้วจ๊ะ ถึงไหนแล้วที่รัก เพิ่นขับรถเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับบ่ นี่ฮอดใช่ไหม
เมืองคง
ฮอดเมืองคงแล้ว
เมืองคงแล้ว
เจเราไม่ได้เห็นหน้ากันสองอาทิตย์
แป๊บเดียว
บ่ขึ้นฮอดเฮาบ่
กินฮอด
คิดฮอดแล้วโดดกอดเด้อมาเลยกะ
โดด
เฮ้ยอีช่างเฮ็ดหล่ออีกได้
รอนะใช่
เบาเทพพรไซนี่เนาะ
ผู้สาวลายเด้อ
ก็สิให้ว่าเห็นเลยนะหูบรุดคลิปรุดเจ้าฮะหูบรุดคลิปรุดเจ้าปะกะลายหนึ่งผู้สาวไปตำจอกผู้สาวอันกอดแอวอีได้
แม่นบ่
แน่แสดงว่ามี
แม่นบ่ข่อยถาม
อ่าแสดงว่ามีจะว่าว่าแม่นบ่นี่
บ่มี
อืมแต่มาจะเคลียร์ปัญหากับเขาโลด
นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ผู้เป็นหยัง
ไซมากับไผแน่
บักชุกสองคน
มันลงไปซื้อหยัง
กาแฟ
อืมโอเคจะไหนก็ฮอดแล้ว
เจอกัน
มายายบัตรเชิญให้ไอซีได้นี่
อยู่ไส
ยายให้หน้าตลาดบัตรไอ้นก
โอเคแล้วเจอกันเด้อจ้า
โอเค
ที่รักจ้า
หืมเบิ่งเด้กอดกับผู้สาวอีลำวง
ไปกอดด้วย
เขาถ่ายรูปกับเจ้าเขากอดแอวเจ้าเขากอดเจ้าแมันบ่
บ่บ่บ่
มีมีมี